ถือ ไปปิดแบบนั้นปิดแบบนั้นกล่องปิดพระอาจารย์ไหลสดอยู่ ไม่เอา
ครับ
สาธุเด้อพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
พระอาจารย์กดไลฟ์สดหรือเปล่าครับ
กดแล้วเอามายื่นพระมา อีมา มีโชคมีลาภเด้อ พระสังกัจจายนั่นนะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ อันนี้พระแก้วมรกตพระคู่บ้านคู่เมืองเรา ของโยมนะ <coughs> โยมเอามาฝากไว้ เอาแบ่งลงมาบางส่วน องค์ต่อไปถึงจะเอามาบรรจุให้อีกนะ ไม่หลวงปู่ทวด อันนี้หลวงปู่ทวดนะ อาจารย์เอาบรรจุให้เลยเด้อ นี่พระอะไรไม่รู้นะน่าจะเป็นพระ โยมฝากมา ไม่มีเสียงนะโยมนะวันนี้พระอาจารย์เลยไม่ได้ไปเทศ นิมนต์พระอาจารย์สุธีท่านไปเทศแทน <coughs> อันนี้พระอะไรก็ไม่รู้นะ อยู่ไว้อยู่เป็นร้อยปีพันปี นี่หลวงพ่อทันใจนะ รวยทันใจเด้อ หมดยัง ใจบุญเหมือนพระเวสสันดรให้ได้รับพร10 ประการเหมือนนางผุสดีให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขา ให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรให้มีฤทธิ์ นะ ผู้เจริญ เอาเนาะ ขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาล ใส่กันพยุงได้หรอ
น้อยเดี๋ยวผมไปหาอาจารย์เลยจับไปปะ ไปทำแล้ว
มันเลยบอกคือไหวเหลือไหวยกไว้ค่าเมื่อนั้นนะ
เดี๋ยวเอามาใหม่
บอกหลาย
มารอหายบบุญ หาสูตรถุงนี้มาใส่ให้เน้นใส่
อ๋อ
จะเป็นชุดเป็น
ครับ
แผ่นทองแผ่นหนึ่งแบบ ไปสอดใส่
โอ้ระวังแข้งผมนะ เท่เลยนะ
ได้ปะ ได้แค่อาจารย์
ครับ นาบุญด้วยกันนะโยมนะเบา
เดินมา เราจะเป็น
ฮะ
ผมเป็นยังครับผม บุญวาสนา
อะไรหลวงปู่อย่างหลวงปู่เครื่องนะ
จังเพิ่นเอาเพิ่นไห้มา เพิ่นรอไว้บ่มีรถไปเอาอีก เอ้าปิดฝาบ่มีหยังแล้วแม่นบ่ มีหยังใส่อีกบ่ครับ
เจริญพรเด้อญาติโยมอนุโมทนาบุญสาธุ ขออนุโมทนาด้วยกันนะ อยู่ที่ ฐานพระนะโยมนะฐานบัวที่เราได้ร่วมกันหล่อกันเมื่อวาน แล้วก็ประกอบขึ้นมาอีกฐานหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นการบรรจุพระ โอ้ ท่านพ่อหลี สาธุขอโมทนาเด้อสาธุ